สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเตรียม ทำ มัสมั่นอีกแล้วนะคะ สูตรคุณแม่ ดังนั้นเราก็จะต้องมีเครื่องเตรียมนะคะ ดูตามนี้เลยค่ะ อันดับแรกคือหมู เราจะหั่นชิ้น ใหญ่ พอประมาณนะคะ พอประมาณเลย เพราะว่าเผื่อเคี่ยว แล้วมันจะเล็กลงไปนะคะ อันนี้ในสูตรของคุณแม่เนี่ยหรือสูตรของดิฉันเนี่ย ดิฉันจะหมักหมูกับ เครื่องแกงมัสมั่นไว้ก่อนนะคะ อันนี้ขอบอกจริงๆว่ามัสมั่นไม่ได้ตำเอง ซื้อมาจากร้านดังๆแถวบางลำพูนะคะ แล้วส่วนหนึ่งก็ จะเก็บเอาไว้เคี่ยวกับกะทินะคะ อันนี้ก็ เราจะเคี่ยวกับกะทิเสร็จเราจะลงหมูนะคะ อันนี้จะมีเครื่องเคียงก็คือสับปะรด วันนี้สับปะรดเนี่ยเนื่องจากนานๆจะเลือกสับปะรดเองทีก็เลือกไม่ค่อยเป็นนะคะ ดูจะออก เปรี้ยวคือขาวๆ เราก็เลยมาคลุกเกลือไว้ก่อนนะคะ กันเปรี้ยว อันต่อมาก็จะเป็น หอมหัวใหญ่ ก็จะหั่นแค่นี้เลยนะคะ แค่2ซีกเท่านั้น แค่2ซีกเท่านั้น เพราะว่าเผื่อเคี่ยว แล้วก็มันฝรั่งนะคะ สูตรของดิฉันจะใส่ทั้งสับปะรด และมันฝรั่งนะคะ แล้วก็ถั่วลิสงนะคะ ถั่วลิสงก็จะต้องเอามา ใช้ ก็จะมีถั่วลิสง2ประเภทนะคะ คือเม็ดใหญ่ กับเม็ดเล็กนะคะ ก็จะดูนะคะ จะมีทั้งเม็ดใหญ่และเม็ดเล็กผสมลงไป ลืมไม่ได้ก็คือ น้ำตาล ลืมไม่ได้ก็คือน้ำตาลปี๊บนะคะ ซึ่งเราจะต้องใช้ แล้วก็กะทิ ถ้าเผื่อว่า <coughs> หนึ่งกระป๋องไอ้หนึ่งกล่องเนี่ยไม่พอเราก็อาจจะเพิ่มอันนี้ขึ้นมาอีกสักหน่อยก็ได้นะคะ แต่จริงๆแล้วใช้กระป๋องเดียวก็น่าจะพอนะคะ อันนี้ก็ใช้กะทิอันนี้นะคะ ดังนั้นเดี๋ยวก็จะเคี่ยว กะทิกับพริกแกงก่อน อันดับแรกก็จะเทกะทิลงไปนะคะหนึ่งกล่องที่เรา เตรียมเอาไว้นะคะ แล้วเราก็จะเอาพริกแกงที่เราตักเอาไว้ ลงไปนะคะ เพื่อเคี่ยวกับกะทิ ก่อน เพื่อเคี่ยวกับกะทิก่อนนะคะ พอเดือดแล้วจึงจะเอาหมูลงนะคะ พอให้มันเดือดแล้วพอให้มันแตกฟองนิดหน่อย เราจึงจะเอาหมูลงนะคะ ตอนนี้ดิฉันยังไม่ได้ตั้งไฟนะคะ คือเอา พริกแกงกับกะทิลงไปก่อนนะคะ ตอนนี้ก็ จะเปิดแก๊สละ เราก็จะคน พริกแกงนี่ค่ะ ให้เข้ากัน ก่อนนะคะ คนพริกแกงไปเรื่อยๆจนกระทั่งมันแตกมันจึงจะเอาหมูลง พอกะทิเริ่มเดือดแตกมันนะคะ เนื่องจากหมูเนี่ยเราได้หมักพริกแกงเอาไว้แล้วเราสามารถเอาลงได้เลยเพื่อจะเคี่ยวแล้วก็แตกมันไปแล้วเราก็จะใส่ของที่เราเตรียมไว้ทุกอย่างนะคะส่วนน้ำมะขามเปียกเนี่ยเราปรุงรสดูว่าถ้าสับปะรดเนี่ยเปรี้ยวไปหรือคือจริงๆแล้วตามสูตรจะต้องมีน้ำมะขามเปียกผสมลงไปนิดนึงดังนั้นดิฉันก็จะตักหมูลงไปเลยนะคะ ที่เราหมักเราหมักหมูไว้ประมาณ1ชั่วโมงก่อนที่จะถ่ายทำคลิปนะคะ หมูเราก็จะหั่นชิ้นใหญ่ๆเลยเพราะว่า เคี่ยวกว่าจะเปื่อย หมูนี่ก็จะเป็นเนื้อหมูสันนอกนะคะ ที่มันจะมี เส้นเอ็น ดังนั้นมัสมั่นเนี่ยถ้าเราเอาหมู สันในมาทำเนี่ยจะไม่อร่อยเลยเพราะว่า สันใน ของหมูเนี่ยมันจะไม่มีเอ็นมันจะเป็นเนื้อละเอียดเหมือนกับอกไก่ในอะค่ะ คุณก็จะเห็นว่าเวลาคุณซื้ออกไก่ในมาทอดทานเนี่ยเนื้อมันจะละเอียดมากเพราะว่ามันจะไม่มีเส้นเอ็นอะไรเลย แต่ถ้าเป็นส่วนอื่นๆก็ จะนั่นดังนั้นการเลือกหมูที่จะมาทำมัสมั่นเนี่ยจำเป็นจะต้องเอาเนื้อหมูสันนอกนะคะ สันคอก็ได้สันคอก็อร่อยสันคอก็มีเส้น เอ็นของเขาเยอะนะคะ ดังนั้น เนี่ยพอเราเอาเนื้อหมูที่เราหมักลงไปในหม้อแล้ว นะคะแล้วเดี๋ยวเคี่ยวสักครู่หนึ่งพอเคี่ยวให้พอเดือดนิดหนึ่งเราก็จะลงสับปะรดแล้ว นะคะลงสับปะรดไป ดังนั้น ถ้าน้ำไม่พอเราก็จะเอาน้ำ ล้าง ตรงนี้ ล้างเครื่องแกงเนี่ยค่ะลงไปในหม้ออีกทีเพราะอันนี้มันจะมีความมัน แล้วดิฉันก็จะปิดหม้อก่อนนะคะรอให้เขาเดือด นี้เดือดแล้วเข้าเดือดพอหมูเนื้อหมูเดือดแล้วนะคะคราวนี้สิ่งต่างๆที่เราเตรียมเนี่ยเช่นถั่ว สับปะรด หอมหัวใหญ่ เราจะเอาลงก่อนนะคะส่วนมันฝรั่งเนี่ยเนื่องจากมันฝรั่งเนี่ยจะเปื่อยง่ายนะคะเราก็จะเอารอทีหลังนะคะสับปะรดเนี่ยเขาจะได้ชุ่มฉ่ำในน้ำพริกแกงนะคะดังนั้น อันดับแรกก็จะเอาสับปะรดลงไปแล้วนะคะ สับปะรดนี้คลุกเกลืออยู่นะคะก็ไม่ล้างออกเพราะว่าจะได้นั่น ค่อนข้างจะ สีอ่อนไปนิดนึงนะคะ อันนี้เป็นหม้อตุ๋นนะคะแต่เราจะ ความร้อนของตุ๋นเนี่ยจะเร็ว ก็ขอหอมหัวใหญ่นะคะ หอมหัวใหญ่เราตัดแค่2เองนะคะเพราะว่า เราจะต้องเคี่ยวจนกระทั่งเขาเปื่อย มัสมั่นเนี่ยขาดหอมหัวใหญ่ไม่ได้เลย เพราะว่าสูตรมาจาก อินเดีย ก็จะต้องต้นตอเปอร์เซียอินเดียก็จะต้อง หอมหัวใหญ่นะคะ และหอมหัวใหญ่ที่ฉันใช้4หัวนะคะ อันนี้ก็จะ ฟูเลยในหม้อเต็มเลยนะคะคราวนี้ก็จะเคี่ยวละ เคี่ยว ไม่ ทิ้งไว้เลยก่อนนะคะแล้วยังไม่ได้ใส่อะไรเลยเราจะเคี่ยว หอมหัวใหญ่สับปะรดกับเนื้อหมูไปก่อนเลยนะคะ ถามว่าเคี่ยวเท่าไหร่ ก็เคี่ยวจนกระทั่งสักประมาณชั่วโมงหนึ่ง จริงๆแล้ว อยากจะเทถั่วลงไปเลยนะคะเพราะว่าถั่วเนี่ย ก็อยากจะให้เขานุ่ม เคี้ยวแต่บางคนบอกว่าเอาถั่วชอบถั่วกรอบๆคือถั่วเคี้ยวแล้วยังเคี้ยวเคี้ยวอ่ะอย่างนั้นก็เก็บไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวโรยถั่วทีหลังเดี๋ยวรอให้เดือดสักนิดหนึ่งนะคะดังนั้นตรงนี้ก็จะปิดฝาหม้อแล้วนะคะแล้วก็ค่อยรอให้เขาเดือดอีกทีหนึ่งค่อยมาต่อคลิปค่ะ ตอนนี้ก็เดือดแล้วนะคะ เดือดแล้วก็ กำลังจะแตกมัน เราก็ จะขออนุญาตใส่ถั่วไปก่อนนะคะ เพื่อจะได้เคี่ยวแล้วก็เคี่ยวต่อไปอีก เราก็จะเทถั่วลงไป กับ เกลือ สักช้อน เนี่ยนะคะ แล้วก็จะเคี่ยวไปเรื่อยๆสักประมาณ ครึ่งชั่วโมงแต่ระหว่างที่เคี่ยวเนี่ยนะคะก็ต้องคอยคนนิดนึงนะคะ รอจนกระทั่งแตกมัน เนื้อหมูดูเปื่อย ยังไม่ถึงเปื่อยค่ะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งสักประมาณ15 นาทีก็จะลงมันฝรั่งนะคะ พักก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวดูต่ออีก ตอนนี้เริ่มเดือดได้ที่แล้วนะคะ ก็แตกมันแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะใส่ไอ้นี่แล้วค่ะ มันฝรั่ง นะคะ ใส่มันฝรั่งลงไปเลย เพื่อเราคราวนี้เราก็จะ ไม่ต้อง ห่วงละ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปเลยนะคะ แล้วก็ ใส่น้ำมะขามเปียก ลงไปหน่อย นะคะ พอดีมะขามเปียกแช่เย็น อันนี้ดิฉันเปลี่ยนหม้อแล้วนะคุณเพราะว่า ของมันเยอะมาก หม้อ ตุ๋นเมื่อกี้ไม่พอค่ะต้องเปลี่ยนเป็นหม้อแกงใหญ่เลยนะคะ กลิ่นก็หอมแล้วนะคะคราวนี้เราจะเคี่ยวไปเลย จริงๆแล้วบางคนเวลาเราไปซื้อพริกแกงถ้าไม่ใช่ร้านดังย่านบางลำพูนะ ที่ร้านประจำที่ฉันจะซื้อแถวพงเพชรเนี่ย เขาจะมี หยอดพริกไทยลงให้หน่อยแล้วก็กะปิอีกนิดนึงบอกว่า มัสมั่นจึงจะอร่อยอันนี้ก็จะลองดูซิว่าที่เขาบอกว่าน้ำพริกเจ้านี้อร่อยนักอร่อยหนา เราก็กำลังจะชิมดูว่ามันอร่อยหรือเปล่านะคะ อันนี้นิดนึงก็อยากจะใส่น้ำปลาหน่อยนะคะเพื่อ ปรุงรสไปเลยแล้วดิฉันก็จะแค่คอยคน จะทำอย่างอื่นต่อนะคะก็ไม่ต้องห่วงแหละ แค่คอยคน ดังนั้นรสก็จะออกมาเป็น มัสมั่นก็จะออก หวานนิดนึงมัสมั่นหอมแก้วตามัสมั่นหอมยี่มัสมั่น แก้วตาหอมยี่หลารสร้อนแรงชายใดได้กินแกงแรงอยากได้ใฝ่ฝันหาอันนี้ก็ท่องโคลงโลกนิตนะคะของรัชกาลที่6ใช่ไหมถ้าผิด พลาดก็ขออภัยด้วยนะคะคราวนี้ก็จะเคี่ยวอย่างเดียวละไม่เติมอะไรแล้วนะคะ กับปรุงรสอีกทีหนึ่งเท่านั้นเองดังนั้นก็ มารอดูเมื่อเสร็จทีแล้วกันนะคะ ว่ารสชาติหน้าตามันจะเป็นยังไงนะคะ น้ำพริกแกงที่ซื้อ เปลี่ยนยี่ห้อมาเป็นยี่ห้อดังย่านบางลำพูเนี่ยว่าจะโอเคแค่ไหนนะคะ โอเคค่ะอย่างนั้นเราจะพักกันไว้ตรงนี้นะคะรอเขา ได้ที่จึงจะมาดูกันอีกทีค่ะ ค่ะ นี่ก็คือมัสมั่นหมูที่เราเคี่ยว แล้วเมื่อวานนะคะ ก็จะออกมา แบบนี้นะคะ มัน หอมอร่อยนะคะแล้วก็ยังมีเหลืออยู่ในหม้อนะคะนี่คือในหม้อ ที่เราจะ ตักเก็บใส่ตู้เย็นเอาไว้ ทานยามไหนก็ได้นะคะโอเคนะดังนั้นมัสมั่นของเราก็จะปิดฝาหม้อแล้วนะคะ ก็ เอาไว้ใส่บาตร3 ถุงแล้วก็ที่เหลือก็ เดี๋ยวตักแจกเป็นฝูงนะคะ โอเคนะคะสำหรับ สูตรมัสมั่นของ คุณแม่โดยดิฉันให้นามแฝงว่าแพตตี้นะคะก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกด Subscribe แล้วก็กด Follow ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ